นี้นะคะเป็น
เพื่อน
ผักขยงหรือผัก ใช้คำว่าอะไรผักอีออม แล้วก็ชื่อตลกมากคือชื่อผักลืมผัวน่าจะเป็นผักอันเดียวกันนะเขาบอกสรรพคุณมันเยอะจริงๆเลยอะสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูว่าเป็นยังไงอืมเป็นยาระบายอ่อนๆแก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะ แก้คุณมะได้ด้วยอ่ะ อืมลองเทสดูหน่อยนะ เป็นผักที่แม่นิซี่เขาโปรดมาก เทสเลยนะ ล้างสะอาดแล้วนะ จิ้มกับน้ำพริกแล้วกันเนาะ ว้าว ลองหน่อยนะ อืม อืม กลิ่นมันแรงกับฉุนมากเลยอ่ะ
เหม็นเขียว
อืม แต่ว่ามันก็ อืม พอเคี้ยวไปแล้วมันหวานนะ รสชาติดี ลองกินกับส้มตำสับปะรดดูนะ ว่าเป็นอย่างไร ขออนุญาตนะคะ อืม ว้าว แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อืม อืม ลองกินกับ ส้มตำดูนะ อืม เข้าอยู่นะ แต่ว่าอยากทำสุกมากกว่า เขาบอกกลิ่นหอมของมันขยี้ขยี้แล้วแค่ปวดหัวได้ด้วย แต่ถ้าคนแพ้กลิ่นอันนี้อาจจะ ปวดหัวมากกว่าเดิมนะ โอเคนะคะสรรพคุณเยอะมาก คิดถึงนิสซี่เลย ลอง เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะ ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไร <laughs> ลองทานดูนะคะ ขอบคุณนะคะ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตดีดี